แซ่บมาก ตั๊ก มยุรา เล่าเหตุการณ์ช็อก หยุมหัวในกองถ่ายละคร นักแสดงรุ่นใหญ่ ตั๊ก มยุรา ได้ออกมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ตรงจากการทำงานในวงการบันเทิงผ่านช่องทิกโทของเธอ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ถูกพระเอก และนักแสดงตัวประกอบหยุมหัวจริงขณะเข้าฉากซึ่งสร้างความตกใจและกลัวให้กับเธอเป็นอย่างมาก ประเด็นที่ 1 หยุมหัวในกองถ่ายละครสมัยก่อน ตั๊ก มยุราเล่าว่าในอดีตการแสดงฉากที่ต้องมีการสัมผัสร่างกายกัน เช่นการจิกผมดึงผมหรือตบตีนักแสดงมักจะมีการพูดคุยและตกลงกันก่อนว่าจะเล่นอย่างไรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและไม่รู้สึกเจ็บจริง แต่ในกรณีของเธอเธอถูกพระเอกคนหนึ่งดึงผมจริงๆแม้เธอจะบอกผู้กำกับให้ช่วยดูแลแล้วก็ตาม ประเด็นที่ 2 มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนแสดงความเห็นว่าการที่นักแสดงเล่นจริงๆในฉากที่ต้องมีการสัมผัสร่างกายกันอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ และอาจทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือความรู้สึกไม่ดีต่อนักแสดงฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของตั๊ก มยุราที่เธอตกใจและกลัวจนไม่อยากถ่ายทำต่อ ประเด็นอื่น ฮ่าฮ่านอกจากนี้ตั๊ก มยุรายังเล่าถึงประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งที่เธอถูกนักแสดงตัวประกอบดึงผมจริงๆจนผมติดมือเขาไปเลยเธอยังเสริมด้วยว่าบรรยากาศในกองถ่ายละครสมัยก่อนแตกต่างจากปัจจุบันโดยในสมัยก่อนนักแสดงมักจะรักกันกลมเกลียวแต่ในปัจจุบันบรรยากาศอาจจะเปลี่ยนไป สรุป เรื่องราวที่ตั๊ก มยุราเล่าถือเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานในวงการบันเทิงในอดีตและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการพูดคุยและตกลงกันก่อนการแสดงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความรู้สึกที่ดีต่อนักแสดงทุกคน